ส่งงานครับนี้ IZUSU 175ว่ะ จัด หม้อพักสูตรนะครับ ลูกค้ามีมาแล้วนะครับ ก็จัดการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อันเก่าไม่ดังนะ แก้ให้ครับ สูตรไหนก็ได้ครับ แก้ให้ได้หมดครับ พร้อมเดินแป๊บใหม่ยกลำนะครับ นี่ฮะไม่มีที่จะไปแล้วครับ ก็เลยต้องขึ้นบนคัสซีนะ วน ครึ่งรอบนะครับ พร้อมปลายแฝด3นะเละตุ้มเป๊ะฮะ จะติดตั้งให้ได้ครับนี่ฮะเดี๋ยวรอบหน้ามาเปลี่ยนปลายใหม่นะครับ ยกแค่ชุดนี้ออกได้เลยครับ นี่ฮะเนียนกริบครับผม304แท้อย่างหนานะฮะข้องอนะครับไม่มีแตกแน่นอน นะครับ ไม่มีสั่นไม่มีหอนนะเดี๋ยวฟังเสียงกัน